สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนกันยายนของปี 2563 ค่ะ และก่อนที่เราจะมาฟังคำทำนายนะคะ เรามาทำความรู้จักกับชาวราศีกรกฎกันสักนิดนึงก่อนนะคะ ราศีกรกฎนั้นถือเป็นราศีแม่ธาตุน้ำค่ะ มีดาวพระจันทร์เป็นดาวประจำตัว จึงส่งผลให้ชาวราศีกรกฎนั้น มีความอ่อนโยน อ่อนหวาน ใจดีมีเมตตา มีบุคลิกเรียบร้อยละมุนละไม สดใสร่าเริง หน้าเด็ก ผิวพรรณผ่องใส แก่ช้าค่ะ ใจอ่อนขี้สงสาร มีจินตนาการที่ดี รักสวยรักงาม สะอาดสะอ้าน ช่างเอาอกเอาใจ ใส่ใจในรายละเอียดของบุคคลที่อยู่รอบตัวดีมากเลยล่ะค่ะ มีความรักความผูกพันกับคนในครอบครัวสูง รักองค์กร รักที่ทำงาน มีความโอนอ่อนผ่อนปรน แล้วก็มีความสามารถในการปรับตัวที่ดีอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดฟังได้เช่นกันค่ะ ชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและเงินตรา อีกทั้งยังเป็นดาวโชคลาภของชาวราศีกรกฎอีกด้วยค่ะ ได้เดินจรทับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ จึงส่งผลให้ในเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีกรกฎนั้นจะอุดมไปด้วยโชคลาภนะคะ และก็อิ่มเอมไปด้วยความสุขความสำเร็จค่ะ ถือเป็นช่วงเวลา Lucky in Love Lucky in Game ของชาวราศีกรกฎเลยล่ะค่ะ เปรียบประดุจดั่งความสุขอยู่ล้อมรอบตัวท่านเลยค่ะ อีกทั้งท่านก็จะได้มีโอกาสได้ของขวัญของฝากที่ถูกใจอีกด้วยนะคะ มีโอกาสได้กินของดีของอร่อยของถูกปากค่ะ ได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงามที่ถูกอกถูกใจท่านนะคะ สำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะได้ช้อปปิ้งหรือว่าได้ของถูกอกถูกใจของท่านค่ะ การงานเรามาดูกันในเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกรกฎนั้น ยังคงเดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนค่ะ จึงส่งผลให้การงานของชาวราศีกรกฎนั้น ยังเติบโตและก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ถือเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ท่านที่ทำงานประจำการงานก็เจริญก้าวหน้าค่ะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกรกฎนะคะ เดินวิกลคติพักองศาค่ะหรือหมายถึงการเดินถอยหลังค่ะ ซึ่งจะทำให้การงานของชาวราศีกรกฎนั้นเกิดติดขัดมีปัญหาหรือมีเหตุแห่งการสะดุดให้ต้องรอคอยนะคะ ซึ่งโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 18 19 และ 20 กันยายนนี้ค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎนั้นระมัดระวังในเรื่องของการงัดข้อกับหัวหน้างานหรือมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าบุคคลที่ท่านต้องติดต่อประสานงานด้วยนะคะก็ให้ระมัดระวังเอาไว้สักนิดนึง และสำหรับท่านที่กำลังมองหางานค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนี้นะคะถือเป็นโอกาสทองฝังเพชรของชาวราศีกรกฎที่กำลังมองงานอยู่แล้วค่ะ ก็ขอให้ท่านรีบเร่งนะคะถ้ามองงานหรือว่าอยากจะสมัครงานก็ให้สมัครกันในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างค่ะ ด้านการเงินในเดือนกันยายนนี้ดาวการเงินของชาวราศีกรกฎยังคงเดินจรในตำแหน่งที่ส่งเสริมกับดวงชะตาของท่านค่ะโดยเป็นเกณฑ์ต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนนะคะโดยในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นดาวการเงินของท่านก็เดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะส่งผลให้การเงินมีความมั่นคงเฟื่องฟูเกิดสภาพคล่องทางด้านการเงินค่ะ ก็จะเห็นสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะถือว่ายังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะใครที่มีลูกหนี้ก็สามารถใช้จังหวะแบบนี้ละค่ะทวงหนี้ก็มีโอกาสหวังผลได้นะคะ เรามาดูกันในเรื่องของรักๆใคร่ๆบ้างค่ะด้านความรักนั้นคนโสดในเดือนกันยายนนี้ท่านจะมีโชคในเรื่องคู่ค่ะ ท่านจะดูดีดูสวยดูหล่อดูมีเสน่ห์เป็นพิเศษในสายตาของผู้คนที่เข้ามาพูดคุยหรือว่าพบเจอกับท่านเนี่ยท่านจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษค่ะและถ้าบุคคลดังกล่าวนี้มีเคมีที่ตรงกันกับท่านก็สามารถสานความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องต่อไปได้เลยนะคะ ส่วนคนมีคู่ ถือเป็นช่วงเวลาวันชื่นคืนสุขของท่านค่ะ ท่านจะมีโอกาสได้พากันไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงามเปรียบประดุจดังพากันไปฮันนีมูนรอบสองเลยล่ะค่ะ หรือท่านอาจจะพากันไปหาของดีของอร่อยรับประทานหรืออาจจะได้มีโอกาสร่วมกันทำกิจกรรมสันทนาการอื่นๆร่วมกันบ่อยครั้งขึ้น ซึ่งก็จะสร้างความรักความสัมพันธ์ของท่านและคนรักให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ โชคลาภในเดือนกันยายนนี้ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภของชาวราศีกรกฎเดินจรทับดวงชะตาเกือบตลอดทั้งเดือนเลยล่ะค่ะจึงส่งผลให้ในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีกรกฎมีโชคลาภที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ อีกทั้งพระราหูยังเดินโคจรยกย้ายราศีเข้ามาในเรือนลาภผลของดวงชะตาของชาวราศีกรกฎอีกด้วยค่ะ โดยเริ่มยกย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนของปี 2563 นี้ และอยู่กันไปแบบยาวๆจนถึงวันที่ 30 มีนาคมของปี 2565 เลยล่ะค่ะ ซึ่งท่านหลวงวิสารดลุงกรนะคะท่านได้ประพันธ์เป็นคำโครงเอาไว้ว่า ราหูเป็น11ชอบยาตรามีชัยยาลาภสมบูรณ์นั่นก็หมายถึงพระราหูเดินจรมาให้โชคให้ลาภกับชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะลาภที่เกิดขึ้นจากการเดินทางนะคะ เอาเป็นว่านับจากนี้ไปโดยประมาณ1 ปีครึ่งชาวราศีกรกฎหากต้องเดินทางไปทำงานในต่างถิ่นนะคะหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวในที่ใดก็ได้ก็ขอให้ท่านลองเสี่ยงโชคติดๆเอาไว้บ้างนะคะเพื่อเป็นการเปิดประตูโชคลาภให้กับตัวท่านเองนั่นเองค่ะ อีกทั้งในวันที่ 10 กันยายนของปี 2563 นี้นะคะ พระราหูยกย้ายราศีเข้าเรือนลาภผลของชาวราศีกรกฎค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเทียบไว้ว่าดังพญาวิหกโผบินจากกิ่งไม้หนึ่งไปสู่อีกกิ่งไม้หนึ่งค่ะซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวย่อมเกิดแรงสั่นสะเทือนกับเรือนลาภผลของชาวราศีกรกฎในด้านที่ดีนั่นเองค่ะ โดยในวันที่ 10 กันยายนนี้ก็มีหลายสถานที่นะคะที่ได้จัดสวดบูชาเทวดานพเคราะห์หรือที่เรียกกันว่าจัดพิธีรับส่งเทวดาพระราหูนั่นแหละค่ะ หากชาวราศีกรกฎต้องการเสริมดวงชะตาเสริมมงคลในเรื่องโชคลาภให้กับตัวท่านเอง ก็สามารถไปเข้าร่วมพิธีได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกในการจะไปเข้าร่วมพิธีท่านก็สามารถที่จะใช้พิธีใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เทวดาพระราหูได้ค่ะ แล้วก็อธิษฐานขอพรจากเทวดาพระราหูให้ช่วยส่งเสริมท่านในเรื่องของโชคลาภและทรัพย์สินเงินทองนั่นเองค่ะ และตามความเชื่อตั้งแต่โบราณอาจารย์มานะคะ ท่านกล่าวเอาไว้ว่าในวันที่พระราหูยกย้ายราศีนั้นจะนิยมใส่บาตรกับพระสงฆ์จำนวน12รูปค่ะ ซึ่งจำนวน12นั้นก็เป็นกำลังของพระราหูนั่นเองค่ะ ทำเพื่อส่งเสริมมงคลแก่ตัวชะตาของตัวท่านเองนะคะ ก็ถ้าสะดวกก็อาจารย์กบแนะนำว่าในเช้าของวันที่ 10 กันยายนนี้ก็ให้ไปใส่บาตรกับพระสงฆ์จำนวน 12 รูปนะคะ เพื่อเป็นมงคลเสริมดวงชะตาให้กับตัวท่านเองนั่นแหละค่ะ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ในงวดวันที่ 1 กันยายนนี้ ท่านจะมีโชคลาภจากเลขเดิมที่เคยซื้อในงวดก่อนๆค่ะ ส่วนในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้ ท่านจะมีโชคลาภจากกระเป๋าสตางค์ของตนเองค่ะ โดยในวันหวยออก ก็ให้ท่านหยิบธนบัตรขึ้นมาดูนะคะ หากมีตัวเลขที่เขียนด้วยปากกาหรือว่าดินสอปรากฏอยู่ ก็ให้ท่านนำเลขนั้นมาเสี่ยงโชคได้เลยค่ะ และหากไม่มีตัวเลขดังกล่าวปรากฏอยู่ ให้ท่านลองเลือกธนบัตรมาสักใบหนึ่งนะคะ เอาใบที่ท่านรู้สึกว่าโดดเด่นหรือว่าที่รู้สึกชอบเป็นพิเศษก็ได้ค่ะ และให้นำเลขท้ายของธนบัตรนั้นเอามาเสี่ยงโชคได้เลยค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎโชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่กันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการเช็คดวงชะตากับกบแบบละเอียด สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ